ครับท่านผู้ชมครับในขณะนี้ครับทางประธานในพิธีคือทางท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมและทาง ท่านจุลรัตน์เทพอาจนายก เหล่ากาชาดครับเดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถือว่าเป็นวันหนึ่งนะครับที่ พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดนครพนมซึ่งนำโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
แล้วก็พระเดชพระคุณพระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมนะครับ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ได้กระทำในพิธีอันเป็นสิริมงคลก็คือการไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ
มิ สวาคาโต ภะคะวตาธัมโม
พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ธัมมังนามัสสามิ
ซึ่งในวันนี้ครับมี
สุปฏิปันโน
ทางด้าน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนครพนมของเรามาร่วมในกิจกรรม
สังฆังนามามิ
มากมายเลยทีเดียวครับเริ่มจากทางท่านนายกเหล่ากาชาดท่าน จุริรัตน์เทพอาจนะครับ
ขอเชิญทุกท่านอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ
แล้วก็ทางท่านรัตนพร
มะยังพันเต
ศรีเจริญครับภริยาของทางท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนม
วิสุงวิสุงรักนาทายา
มีทางท่านผบนรขท่านพลตรีอารักษ์แก้วเอี่ยม
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
แล้วก็มีทางท่าน พลเรือตรี
ทุติยัมปิ
เจิมศักดิ์
มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา
จันเสนานะครับซึ่งผู้นี้จะเป็นผู้ที่มีศรัทธาในการสร้าง
ติสรเนนะสห
พระพุทธรูปทองคำถวายองค์พระธาตุพนมครับที่เห็นอยู่ในภาพครับ
ปัญจ ศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ
อดีตท่านเป็นผู้ในการสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือเจ็ดนครพนม
มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
กิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นบุญกุศลครับ และเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม บรมราชกุมารีครับเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ พรรษาครับ
สัมพุทธัสสะนะ สะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณตุเวสติสหัสเกทัสสะตสหัสสานินามามิเส ระสะอหังเตสัง
ครับนี่คือเอ่อ โคที่บรรดาพี่น้องชาวนครพนมและผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมกันบริจาคนะฮะ มีควายด้วยนะฮะกระบือ วัวควายนะฮะเนี่ยทั้งหมดยี่สิบสามตัวครับทั้งรวมทั้งวัวและควายด้วย เนี่ยวัวเหล่านี้ก็จะมอบให้กับบรรดาพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อที่จะ นำไปเลี้ยงนะครับตาม กฎกติกาของทางด้าน ปศุสัตว์จังหวัดจัดขึ้นคุณธเนศทวินหวังนะครับ ซึ่งเรามีกติกาชัดเจนอยู่แล้วครับเรื่องของการที่จะให้ ผู้ที่ได้รับโคกระบือนี้ไปเลี้ยงยังไง สำหรับวัวแต่ละตัวเนี่ยครับก็จะมีเจ้าภาพอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะมีผู้บริจาค ครับซึ่งการไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่ในถือว่าเป็นกุศลอย่างยิ่งครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ทำเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับเนื่อง ในพระองค์ท่านเจริญพระชนมพรรษาหกสิบพรรษาครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ณเวลานี้ก็คือโค และก็กระบือนะครับที่บรรดาพี่น้องประชาชนเนี่ยร่วมกันบริจาคเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องใน กิจกรรมในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับที่ทางจังหวัดโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอดิศักดิ์เทพอาจเริ่มขึ้นมาแล้วก็พระเดชพระคุณพระเทพวรมุนีนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นกุศลนะฮะใครที่ บริจาคคือให้ชีวิตสลับสัตว์ใหญ่เนี่ยโอ้มันเป็นมหากุศลอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับวัวควายที่อาจจะได้รับการไถ่ชีวิตในวันนี้ประมาณยี่สิบสามตัวนะครับบรรดาพี่น้องเกษตรกรก็จะรับไปเลี้ยงนะตามกฎกติกาของทางด้านปศุสัตว์ที่เขาวางไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว หน้าวัดพระธาตุพนมในคราวต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า ทุกวันพระก็จะมีการบิณฑบาตตอนเช้าหลวงพ่อก็จะออกมารับบิณฑบาตและตอนเย็นเนี่ยนะครับก็จะมีการรำบูชาพระธาตุพนมเป็นประจำทุกวันพระเป็นจริงมากน้อยขนาดไหนเราจะไปคุยกับทางท่านนายกขจรศักดิ์นิชินครับ
ครับสำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์หน้าวัดพระธาตุพนมครับวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้นะครับงบประมาณสิบห้าล้านที่ได้รับเนี่ยคือการ ปรับปรุงซุ้มแล้วก็ทำป้ายประติมากรรม แล้วก็หลักๆคืองวดสุดท้ายเนี่ยคือต้นไม้นะครับต้นไม้เนี่ยจะขาดอยู่ประมาณสองล้านบาท แต่ทางผู้บังคับการครับท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็มีผมนายกรัฐมนตรีเข้ากราบเรียนท่านผู้ว่า เข้ากราบเรียนท่านหลวงพ่อนะครับว่าทำยังไงจะให้โครงการนี้เสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่สิบห้าที่ถึงนี้คือก่อนจะหมดสัญญาเขาก็เลยกราบนมัสการหลวงพ่อทางคณะกรรมการเราต้องขอให้วัดช่วยนะครับในการจัดหาต้นไม้กับทางผู้บังคับการ นะครับทางวัดก็ยินดีที่จะช่วยเพื่อจะให้งานนี้สำเร็จรุ่งไปด้วยดีถ้าโครงการนี้แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็ได้งบต่อเนื่องโดยท่านผู้ว่าจังหวัดอนุมัติวงเงินอีกยี่สิบห้าล้านนะครับเพื่อจัดสร้าง ร้านค้าหน้าวัดพระธาตุนะครับและโครงการต่อไปที่นำเสนออีกเรื่องหนึ่งคือโครงการทำยังไงนะครับจะให้นักท่องเที่ยวหรือพี่น้องประชาชนมากราบมาไหว้มาพักที่พระธาตุพนมเราเลยมีนะครับแนวความคิดว่าทุกวันพระนะครับก่อนวันพระ หนึ่งหนึ่งวันนะครับเราจะจัดชุมชนจัดแม่บ้านมาฟ้อนรำบูชาหน้าวัดพระธาตุพนมนะครับหลังจากฟ้อนเสร็จนะครับจะให้ หลวงพ่อนะครับนำชาวบ้านที่มาชมการแสดงแล้วก็คณะฟ้อนรำนะครับเข้าไปเวียนเทียนนะครับที่วัดพระธาตุพนมและก็ต่อจากนั้นนะครับรุ่งเช้าก็จะทำการพิธีตักบาตรนะครับเรามีแนวความคิดอย่างนี้นะครับทำอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะทำอะไรวันหนึ่งนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าพี่น้องประชาชนนะครับจะ มีจิตสำนึกฝังว่า
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือต้นกระพึกทุกหมู่บ้านของบรรดาพี่น้องชาวอำเภอธาตุพนมที่จะมาร่วมใน
ต่อมาพร้อมนะครับ มีมีมีต้นข้างไหนอยู่ไหมครับ
การ ไถ่ชีวิตโคกระบือครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
แถวตรงนั้นทำไมโค้งนั่นแหละครับนะ ข้างหลังนะนะ คือโค้งไปเรื่อยแล้ว จะล้อมเต็นท์แล้วขยับออกมาให้เสมอเป็นแถวเดียวได้ไหมครับ
เยอะแยะมากมายจริงๆครับนี่คือศรัทธาของบรรดาพี่น้องชาวธาตุพนม
สองแถวเชิญนะครับ ผมตัดให้แล้วครับผมตัดให้แล้ว ได้ครับตอนนี้ ขออีกสักห้าท่านเนี่ยจากนี้ครับโทษโทษอ่ะโทษโทษไปต่อต่อให้ผมเลย อ่ะเชิญนะครับ ไปอีกสักท่านได้ไหมได้ได้สองท่านได้สองท่านครับไปเอาละสวยเลย ผ้าป่าในวันนี้นะครับ ก็ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมที่เคารพท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการ เราได้ตั้งตู้รับบริจาคเงินในตู้ที่รับบริจาคทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบบาท นะครับ อันนั้นนับไปแล้วเมื่อวาน เพราะนับถึงวันที่ยี่สิบแปด พอวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อวานในตู้ ได้รับเพิ่มอีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบแปด บาทอันนี้เพิ่มเพิ่มจาก ได้วันเดียวนะครับเมื่อวานเนี่ยเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบแปด บาทรวมเรียบร้อยแล้วที่บริจาคทั้งหมดไม่คิดต้นการที่ยืนอยู่หน้าท่าน เป็นเงินทั้งหมด รวมแล้วใช่ไหมรวมรวมต้นการด้วยได้ สี่แสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยแปด บาท สี่ หก ห้า หก ศูนย์ แปด จีวรานิ
ครับหลังจากนั้นครับทางบรรดาพี่น้องชาวอำเภอธาตุพนมก็ร่วมกันถวายต้นกระพึก
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
เพื่อที่จะ
ภิกขุสังโฆ
สมทบในการที่จะ
อิมานิ
ร่วมโครงการนี้
ปังสกุละจีวรานิ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร พร้อมต้นกัลประพฤกษ์ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลน้ำก่ำท่านสุรทวิทย์นะครับ ได้บริจาคเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คณะกรรมการได้รับและก็ขออนุโมทนาในกุศล ในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือตามโครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จ เชิญครับเชิญ
ครับในโอกาสเดียวกันบรรดาพี่น้องที่ได้รับมอบ โคกระบือให้ไปเลี้ยงนะครับก็ได้
พร้อมแล้วเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเกษตรกรผูก
มอบผ้าเขามาครับเป็นของที่ระลึกสำหรับ
พระขาวม้าให้แก่
หัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมในวันนี้ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมและ
รวมถึงผู้บริหารจังหวัดด้วยนะฮะ
หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด
รวมถึงท่านนายกเหล่ากาชาดแล้วนะ
หัวหน้าส่วน ทุกส่วนราชการทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัดที่มาร่วมในวันนี้นะครับ
ขอ ขอบพระคุณครับได้ไปอยู่แล้วฮะ
อันดับต่อไปนะครับ ครับ ขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมกำลังเปิดกลวยเป็นราชสักการะนะครับ
ข้าพระพุทธเจ้า นายอดิศักดิ์เทพอาจ ในนามของผู้มีจิตศรัทธา ข้าราชการพ่อค้า ประชาชนพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดนครพนม และผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แห่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีได้มาร่วมในพิธีณที่นี้ ล้วนมีจิตโสมนัส และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์อำนาจผลบุญแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้กระทำไว้
พร้อมทั้งอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และพระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชพระบาท ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวง ทรงพระเกษมสำราญเป็นนิจ ขอทุกสิ่งจงสำฤทธิ์ดังพระราชหฤทัยปรารถนา เป็นมิ่งขวัญของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตราบจีรัตติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ผู้มีเกียรติ
ครับหลังจากนั้นครับทางท่านนายอำเภอธาตุพนมท่านอริชาติอุณหะเลขากะ
ตลอดจนพี่น้องเกษตรกรผู้มาร่วมพิธี และพี่น้องเกษตรกรผู้รับโคกระบือเพศเมีย
ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นมา
ยืมเลี้ยงเพื่อการผลิต ตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ขอต้อนรับและขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนม ประธานในพิธีมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในส่วนภูมิภาค สำนักงานปศุสัตว์ และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด ชีวิตโคกระบือ จังหวัดละ หกสิบ ตัว รวม สี่พันหกร้อยยี่สิบ ตัว จังหวัดนครพนม ได้ดำเนินงานจัดพิธีมอบกรรมสิทธิ์ และไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน จังหวัดนครพนม ครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณสะพานมิตรภาพ สาม นครพนม คำม่วน ตำบลอาจสามารถ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม โดยได้ดำเนินการไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน ยี่สิบ ตัว และมอบให้เกษตรกรยืมเลี้ยงเพื่อการผลิต ตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ดำริของพระเดชพระคุณท่าน เจ้าคุณพระเทพวรมุนี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร ได้บอกบุญร่วมกับผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคได้เงินกว่า สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท นำไปจัดซื้อโคกระบือเพศเมียเมียเพื่อร่วมโครงการ รวมจำนวน ยี่สิบสาม ตัว เป็นโค สิบเจ็ด ตัว กระบือ หก ตัว จัดพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดนครพนมครั้งที่สองในวันนี้ โคกระบือเพศเมียรวม ยี่สิบสาม ตัวที่เข้าร่วมพิธีได้รับมาจากผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคจึงขออนุญาตเอ่ยนามเพื่อเป็นเกียรติรวมจำนวน สิบ รายดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดธาตุพนมวรมหาวิหารโคห้าตัว นายอดิศักดิ์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมโคหนึ่งตัวพลตรีสนธยาศรีเจริญผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนมโคหนึ่งตัวคุณยายนิสากรสร้อยทองพร้อมทั้งลูกๆและน้องๆทุกคนโคหนึ่งตัว ครอบครัวสายยสมบัติและครอบครัวคำลุนพร้อมญาติมิตรโคหนึ่งตัว
เรือตรีเจียมศักดิ์
ครับ
จันเสนา
หลังจากนั้นครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจได้กล่าว
ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยและพัฒนาการ ทางทหารกองทัพเรือและคณะ
เรื่องในโอกาส
และท่านพันเอก
สำคัญนี้ครับในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือตามโครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือ
ดรอาจสิงหสิทธิ์ รองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนมแทนท่านพลตรีสนธยา
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ศรีเจริญ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนมซึ่งติดภารกิจที่สำคัญที่ค่ายพยอด ท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดท่านประธานสมาคม รวมทั้งท่านผู้มีจิตศรัทธา บริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือพี่น้องเกษตรกรผู้มีเกียรติ ทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบสองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจังหวัดนครพนม ซึ่งการจัดพิธีครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับในวันที่สองเมษายนได้จัดไปครั้งหนึ่งแล้วที่วัน สะพานมิตรภาพแห่งที่สาม จากคำกล่าวรายงานของท่านนายอำเภอท่าพนมจะเห็นได้ว่ารัฐบาลให้เห็นความสำคัญมอบหมายทุกหน่วยงาน ได้จัดงานพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบสองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดขึ้น โดยจังหวัดนครพนมได้ดำเนินกิจกรรมหลายอย่างนะครับในส่วนของพิธีมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือ ได้ ดำเนินการได้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติแล้วจำนวน สี่สิบสาม ตัว ในนามของจังหวัดนครพนม ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวรมุนีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยขอให้ปฏิบัติตามระเบียบของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริอย่างเคร่งครัด
ที่ผมชื่นชมนะฮะสำหรับเป็นอดีตผู้บัญชาผมคือทางท่านพลเรือตรีเจิมศักดิ์จันเสนาเนี่ยฮะท่านมีจิตศรัทธาอย่างไรที่จะสร้างตรงนี้ครับที่วัดพระธาตุพนมเดี๋ยวไปฟังครับ
ครับที่ พระธาตุพนมเนี่ยผม ได้มาสักการะว่าสักการะสักการะองค์พระธาตุพนมก็เกิดความศรัทธาภาษาทะว่า ในชีวิตครั้งหนึ่งอยากจะสร้างพระพุทธรูปทองคำเพื่อมาประดิษฐานไว้ที่ พระธาตุพนมเป็นทองคำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หน้าตัก สามสิบ นิ้วใช้ทองทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน บาท ก็เทียบเท่ากับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มขันธ์แล้วฮะ ก็มีจิตศรัทธาแล้วก็ได้มาขออนุญาตทางเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมเรียบร้อยท่านก็อนุมัติให้ผมจัดสร้างเรียบร้อยตอนนี้ก็อยู่ในขั้นของการดำเนินการในการบอกบุญบริจาคแล้วก็ออกแบบหล่อพระพุทธรูปต้นแบบเพื่อจะมาทำเป็นป้าย เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดแรกที่ผมมาทำที่นี่ก่อนแล้วก็จะบอกบุญไปทั่ว ประเทศไทยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยที่อยากจะทำบุญร่วมกันสร้างพระพุทธรูปทองคำเพื่อเป็นประวัติศาสตร์และเป็นสิ่งที่พันปีมาไม่เคยมีประวัติว่ามีการสร้างพระพุทธรูปทองคำมาก่อนเลยนะฮะซึ่งในพระพุทธรูปที่วัดไตรมิตรก็เป็นทองคำที่ค่อนข้างจะไม่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือค่อนข้างมีผสมหน่อยนะครับอันนี้ก็หมายความว่าผมอยากจะสร้างตรงนี้เพื่อเป็นพุทธบูชาแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ในหลวง เก้าสิบ พรรษาแล้วก็พระเทพก็ หกสิบ พรรษาเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติทั้งสองพระองค์ท่านนะครับ นะครับก็สมเด็จพระราชินีก็ แปดสิบห้า พรรษาเนี่ยก็จะ เฉลิม เฉลิมฉลองเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ทุกพระองค์ของราชวงศ์จักรีนะครับเพื่อให้ แล้วก็ทำให้ชาวเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครพนมว่า มีพุทธรูปที่ เป็นทองคำและมีความศักดิ์สิทธิ์ ที่จะมาประดิษฐานไว้ที่พระธาตุพนมองค์นี้สืบต่อไปชั่วกาลปวสานนะครับขอบคุณครับ